ค่ะมาอัปเดตหน้างานกันหน่อยค่ะทุกคนมาดู time frame day กันก่อนนะ time frame day อ่ะเกิด PA sell patch 2ใช่ไหมคะ และแท่งนี้คือไส้อ้อยบอกแล้วว่ามันลงอย่างมีเงื่อนไข เพราะว่ามันลงในสภาวะพักตัวนะคะแล้วทีนี้มันมีเงื่อนไขแบบไหนก็คือมันจะมีแนวรับที่ออยบอกทุกคนใช่ไหมแนวรับแรกที่เราจะต้องเจอคือ 45 กับ 35 ตรงนี้ จิ้มครั้งที่ 1 เด้ง จิ้มครั้งที่ 2 เด้ง จิ้มครั้งที่ 3 เด้ง คิดว่าตอนนี้มันน่าจะขึ้นได้อยู่นะคะถ้าวันนี้มันสามารถทำลายไส้หลังซิดได้ ก็คงจะไปเจอกันอีกทีที่ประมาณ 3690 โดยประมาณ 3690ถึง95 นะคะ อาจจะต้องไปติดตรงนี้อีกทีหนึ่ง ทีนี้เราก็อาจจะไม่ต้องถือ TP แบบเยอะมากนะคะหมายถึงว่า time frame day อาจจะไม่ต้องเน้นถือ TP แบบ 5,000 10,000 อะไรอย่างนี้ แต่ว่าถ้าเป็น time frame 4 ชั่วโมง 3,000 จุดเนี่ยก็น่าจะได้อยู่มาดู 4 ชั่วโมงค่ะ 4 ชั่วโมงเนี่ยเกิด PA buy ใช่ไหมไส้เนี่ยมาประมาณที่ 44 ใช่ไหม 44 43.2 นะคะ 43.2 จะครบ 3,000 จุดที่ 73 ที่ 73 ทีนี้มันจะไปติดกันอีกทีอ่ะที่ 70 นะคะ มันอาจจะขึ้นมาได้ที่ประมาณ 70 แล้วก็ลง หรืออาจจะไปจนถึง 73 75 แล้วค่อยลงอีกทีก็ได้ ถ้าผ่าน 70 ได้เจอกันอีกทีที่ประมาณ 85 นะคะ ถ้ามันขึ้นได้มันก็จะ ถ้ามันจะขึ้นใช่ไหม มันอาจจะเป็นในลักษณะแบบนี้ก็คือตรงนี้ 70 ตรงนี้ 85 ใช่ไหม ขึ้นมาปุ๊บปุ๊บปุ๊บ แล้วก็พักตัว1,000จุด แล้วก็ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดบริเวณตรงนี้ บริเวณตรงนี้ sideway แล้วก็ขึ้นไป แล้วก็อย่างเงี้ย นี้ก็ได้นะคะอาจจะเป็นรูปแบบนี้ก็ได้นะคะทีนี้ 4 ชั่วโมงเกิด PA buy แล้ว 1 ชั่วโมงสนับสนุนการขึ้นไหม 1 ชั่วโมงถ้าจบแบบนี้คือ PA buy แบบชัดเจนนะคะแล้วก็มาดูไส้ขา sell หน่อย ขา sell เนี่ยมันทำไส้อยู่ที่ 54 จบรอบที่ 44 ก็ครบแล้วนะคะและเนี่ยถ้าจบแบบนี้ก็คือ PA buy patch 2ใช่ไหม แต่ถ้าคร่อมแบบนี้กิน 2 แท่งแบบนี้ก็เป็น PA buy patch 4ใช่ไหมคะ ก็รอมันลงมาทำไส้ ถ้ามันปิดที่บริเวณ 60 ได้นะคะ ระยะทำไส้มันอาจจะประมาณราคา 55 ถึง 50 นะคะ โดยประมาณนะ ก็น่าจะสนับสนุนการขึ้นอีก 10 นาทีนะคะ ถ้าจบแบบนี้คือ PA buy patch 2แน่นอน โอเคนะ